ของของของ ของ พี่ทองพูน เราก็มั่วซั่วไปหมดเลยน้องคาเฟสวัสดีครับ พี่ไก่นอนหน้าเวทีคุณเสิร์ชอยู่ครับเพลินเลย บอกพี่เสิร์ชขอมาลำน้อย พี่ยิ้มกอดจ้านี่ก็ ไม่ได้เข้าบ้านไกลหรอกพี่ติวันนี้ น้องๆไม่ได้มาทำงานสองคนกันเนาะ น้องๆการงาน ลำบากหน่อยครับช่วงนี้ เพราะว่าบริษัทจะปรับแผนใหม่เนาะ ก็เลยต้อง อะไรผ่านพรุ่งนี้ก็บอกว่าพรุ่งนี้ น้องกาฟิวสวัสดีครับ ลงทุกวันทุกวัน ถึงไม่ได้ไลค์ก็ช่างเดี๋ยวก็เผื่อมันปังเนาะใครจะไปรู้ มันเอาแน่ไม่ได้เด้อากิต ทำสื่อบ้าเลย เรื่องตา สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทำการแสดงคืนนี้ ขอเลขสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบุกให้ สวัสดีท้องน้องทองพูนนะครับผมพี่ยิ้มสี่เดือนแล้วนะจ๊ะ รอต่อไปนะจ๊ะพี่ยิ้มถูกรางวัลแล้วพาไปอเมริกาพี่ใหม่ ผ่านไปเฉยๆงงไหมได้น้อยมาก นั่นแหละ เขาก็ยังบอกว่ารสชาติโอเคเลยครับน้องกาฟิล เก็บแรงไว้ตกปลาเด้อพรุ่งนี้ <laughs> ถือว่าว่ายิ่งลงเยอะยิ่งได้เยอะนะคะ นู่นนะช่องใหญ่ๆเขาอ่ะ ยิ่งลงเยอะได้เยอะของตัวเองมี พรุ่งนี้มีของเด็ด ขอตัวเข้านอนก่อนครับ ผมนี่ไม่ค่อยได้ลง คลิป คลิปยาวนี่บางวันก็ ปุ่มบอกปาด เหลือยี่สิบวันไม่รู้จะถึงไหมโอ้ยหมานอยู่ ได้ได้ได้คุณตาล คุณสุจิตราก็สวัสดีทุกท่านนะครับ หยุดครับครับผมพักผ่อนเนาะ ก็ พรุ่งนี้ค่อยสู้ต่อครับผม พี่แมวก็คนผ่านหรือยังครับรอตรวจสอบครับสามเดือนแล้วครับผม พี่ทองพูนสวัสดีพี่แมวรัชดาพรครับ พี่แมว ลงทุกวันทุกวัน ถึงไม่ได้ไลค์ก็ช่างเดี๋ยวก็เผื่อมันปังเนาะใครจะไปรู้ มันเอาแน่ไม่ได้เด้อากิตส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณครับผม ขึ้นกี่ชั่วโมงเนาะพี่เพียรทองครับผมเมื่อตะกี้ พี่อ่อนจันทร์สวัสดีคุณรัตนาพรนะครับผม มีแต่พี่ มีแต่รัชดาพรครับตอนนี้ พี่เป็นคุณโซโป ห้าร้อยคอมเมนต์ได้ห้าเซนนะจ๊ะ โอ้เออเฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับผม สวัสดีพี่ดวงดาวครับผม สวัสดีนะครับคุณสุจิตราครับผมทานข้าวหรือยังเนาะ ทุกทุกท่านทานข้าวหรือยังครับผม คุณพ่อจะเอาพระวันไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันครับผม มี พรุ่งนี้มีของเด็ด ขอตัวเข้านอนก่อนครับผิด ตั้งค่าเดือนผิด ก็โอเคก็จะทำการแสดงเลยเนาะ เขาบอกว่า ก็ถ้าจะดูก็ นอนแล้วเด้อครับก็เนาะ ขอขอบคุณครับพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโบนัส ได้กินไข่ต้มนะจ๊ะ แต่ผม น้องสาวลาวก็สวัสดีพี่ไก่ครับ รอคืนนี้ก่อนพี่ไก่ นี่พี่ไม้คนปังอยู่นี่พี่ไม้ เสียนรินทร์ สวัสดี ตราบใดที่ ยังทำอยู่ก็ยังเห็นหน้ากันทุกวันเนาะ ผ่านไปผ่าน ครึมมาอีกแล้ว พ่อจำปาสวัสดีคุณนินจาครับ สวัสดีครับพี่มงคลบอกเที่ยวไหนครับพี่ตี พี่ไก่ก็มาส่งกำลังใจครับผมขอบคุณกำลังใจครับผม ครับพี่แต้วพันธานีเนาะครับผมสวัสดีครับผม ขอบคุณกำลังใจนะครับสภาพครับคุณนนจันทร์พี่เพียรทองก็ทักทายเพื่อนรอบห้องครับผมพี่ไม้สวัสดี ห้าร้อยคอมเมนต์ได้ห้าเซนนะจ๊ะ <laughs> บอกว่าพรุ่งนี้จะมีโชคใหญ่ คือว่าดีแท้น้องโสพล วันนี้ น่าจะน่าจะตกละมั้งพี่ พี่ทวีครับ ผิด ตั้งค่าเดือนผิด ส่งกำลังใจจ้าขอบคุณครับผม ขึ้นกี่ชั่วโมงเนาะพี่เพียรทองครับผมเมื่อตะกี้ ผม ผมก็ได้สองเหมือนกันละมั้งเดือนเดือนที่ผ่านมา ไม่ค่อยได้ลงคลิปจ้าเนอะเนอะพี่ไม้สายตรงไปเลย บอกว่าพรุ่งนี้จะมีโชคใหญ่ คือว่าดีแท้น้องโสพลทางพี่มาก็ ส่งน้อยบ้างส่งเยอะบ้างครับผม ผ่านสักทีเถอะโสพลสาธุ พี่แมวก็สวัสดีครับทองพูนกอดกอดจ้าพี่อ่อนจันทร์ครับน้องกาฟิว น้องชายกมลก็สวัสดีครับ น้องกาฟิวนะครับผม พี่ไก่ก็สวัสดีคุณครับพี่ทวีบ่ได้ซื้อน้ำปลาอยู่ครับผม บ่ได้ซื้อน้ำปลาโอ้มันมันแท้สวัสดี พี่แมวรัชดาพรก็สวัสดีครับยินดีนะจ๊ะพี่นกยูงครับ พี่ทองพูนก็ น้องจำพี่ไม่ได้นะ จำจำได้แล้วพูดผิดพี่สันติพี่ไก่กอดกอดน้องกาฟิลครับผม นี่ก็น้องชายแท้ๆครับพี่ติ กมล ห้าร้อยคอมเมนต์ได้ห้าเซนนะจ๊ะ โอ้ผ่านมา ผ่านไปผ่านมาเนาะครับผมก็แวะมาพูดคุยทักทายกันได้ครับ ก็เลยส่งมาแบบนั้นเนาะ ส่งมา ส่งมาทุกวันครับตอบตอบเยอะแค่ไหนก็ส่งมา แซ่บครับผม ฝันดีนะครับผมทั้งสองท่านที่ มี ตรงนี้มีของเด็ด ขอตัวเข้านอนก่อนครับเราแซบอยู่พี่ทองพูน จัดได้เลยนะจ๊ะ น้องจัดมาแล้วสามกระปุก <laughs> ก็ไม่ได้ ไม่ได้นี่เนาะ เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ สรุปมีงานไหม มีบ่าย ลูกค้าจะมาดูแล้วก็จะยังไงเลยบ่ายเนาะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมนะครับโอเคครับผมน้องกาฟิวก็สวัสดีคุณแม่ไก่ครับพี่ตองพูนสวัสดีพี่ยิ้มครับ พี่ไก่สวัสดีคุณแสงอูนขอตัวก่อนเด้อคืนนี้ฝันดีสามตัวตรงๆนะจ๊ะสาธุครับผม คุณตาลก็สวัสดีพี่ทองพูนครับได้เก้าสิบสี่แล้วจ้า ยังไม่ถึงครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณตาลบอกว่าขาดอีกหกเหรียญจ้าโอ้หมานแท้ ครับผมสวัสดีครับผม